ทองคำปัจจุบันจะขึ้นจะลงยังไงก็ตามตราบใดที่ยังพิมพ์เงินได้โดยนักการเมือง ทองคำไม่มีวันลงหรอกครับ อย่างน้อยที่สุดเก็บเงินเนี่ยเป็นทองคำดีกว่าเยอะเลยเงิน1บาทมันก็1บาทเพราะมันเป็น currency นะทองคำ1 troy ounce ก็1 troy ounce เป็น currency จนกระทั่งนักการเมืองเนี่ยจะพิมพ์เงินใช้เยอะๆเสพสุขกันเต็มที่ก็ยกเลิก Gold Standard ปี 1971 สมัยประธานาธิบดีนิกสัน หลังจากนั้นเป็นต้นมาไม่ต้องมีทองคำมาพิมพ์ธนบัตรเท่าไหร่ก็ได้ตามใจทองคำมันก็ขึ้นมาสูงลิบเลยเพราะอะไรเพราะเฮ้ยมันต้องขึ้นกับเงินที่คุณพิมพ์อยู่ดีอ่ะแต่คุณพิมพ์แบบไม่มีกฎเกณฑ์ยกเลิกกฎยกเลิกเพดานยกเลิกอะไรกูจะพิมพ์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 
และในสภาพของตลาดที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ย การเอาเงินมาลงทุน ในทองคำถือว่าเป็นสิ่งที่มีผลตอบแทนได้ดีที่สุดในตลาดปัจจุบัน คือต้องเข้าใจก่อนครับว่า ทองคำเนี่ย มันขึ้นหรือลงเนี่ยมันมีเขาเรียกว่า multi factorial พอมันมีนโยบายชัดเจนหรือมีความเห็นได้ชัดเจนว่าเอาละต่อไปนี้ FED จะเริ่มลดดอกเบี้ย ตรงนี้ครับต่างหากที่จะทำให้ เป็นเอฟเฟกต์ต่อมาที่ดอลลาร์จะอ่อนและทองคำจะขึ้น การที่จะเกิด de-dollarization เนี่ยต้องบอกว่ามันเกิดแล้วสภาพของการเงินของโลกเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาไม่น้อยกว่า 3 ปี 5 ปี หรืออาจจะเป็น 10 ปี ที่จะกดดันไปเรื่อยๆ แล้วทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยฟองสบู่แตก
ผมให้คำตอบก่อนดีกว่าก่อนให้เหตุผล คำตอบคือไปได้ไกลกว่านี้ ผมมองนะผมว่ามันเกิน 3,000 เหรียญแน่นอนสมมุติถ้าเราดอลลาร์เสื่อมราคาทองก็เหมือนจะขึ้นไปเองถูกไหมปกติแล้วอ่ะมันจะขึ้นเมื่อดอกเบี้ยลงแต่ที่ผ่านมาดอกเบี้ยมันไม่ได้ลง แต่ทองมันก็ยังขึ้นแต่มันขึ้นด้วยเหตุผลอะไรครับก็เหตุผล demand สมมติถ้าทองมันขึ้นไปเยอะๆๆๆใช่ไหมเขาทำไงฮะถ้าภาษามันเล่นหุ้นอ่ะแล้วเรื่องอะไรจะไปไล่ซื้อวันดีคืนดีเขาก็ออกมาพูดว่าเอ้ยเขาไม่ซื้อทองละ ทองลงเลย
คือผมเป็นคนหนึ่งที่ มีทองอยู่ในมือเยอะมาก แต่ดอลลาร์เราบอกว่ามันจะต้องเป็นแบงก์กงเต็กใช่ไหมเพราะว่าเขาพิมพ์เงินออกมาใช้ แต่ปรากฏว่าดอลลาร์เนี่ยมันแข็งค่ามากขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่นๆ มันทำให้เงินกระดาษเนี่ยมันเป็นขยะแน่ๆอยู่แล้ว ถ้าคุณจะบอกว่าดอลลาร์เป็นขยะ แปลว่าเงินสกุลเงินอื่นๆเนี่ยมันยิ่งกว่า ขยะ
ทองคำเพิ่งเริ่มขึ้นนะครับ ดังนั้นทองคำตอนนี้มันจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่าน คือบางทีเราก็ไม่ต้องทำอะไรหรอกก็ซื้อไว้มันเพิ่งเริ่มขึ้นเองนะครับ หลังจากนั้นเองเนี่ยเราก็ค่อยเปลี่ยนไปเป็น asset ตัวอื่นๆ หลังจากจบสงครามแล้วนะครับ มันก็เราไปซื้ออะไรก็ได้ตอนนั้นมันคง discount หมดแหละ ผมคงต้องเรียนอย่างนี้ว่าไม่มีใครรู้จริงหรอก แต่ขอให้มันขึ้นไปเรื่อยๆในสถานการณ์แบบนี้แหละนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากนั้นเมื่อทองคำกลับสู่สภาวะปกติ ก็หมายความว่าทุกอย่างในโลกนี้แพงขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งอื่นๆก็จะตามมาหลังจากทุกอย่างเนี่ยมันแพงขึ้นนะครับ สุดท้ายมันจะเป็นตัว back BRICS ก่อน แล้วก็กลุ่มประเทศที่ตอนนี้มาถือทองคำในธนาคารกลาง สังเกตว่าค่าเงินพวกเขาเริ่มไม่ค่อยกระทบ ในขณะที่ประเทศที่ถือ US Treasury ค่อนข้างเยอะเนี่ยค่าเงินเนี่ยอ่อนค่าลงไปค่อนข้างเยอะมากนะครับ ดังนั้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเล่นงานรัสเซียไม่ได้ไง
ประเทศอื่นๆนะครับว่าถ้าเกิดมีข้อขัดแย้งกับสหรัฐขึ้นมาแล้วไปลงทุนในตัวของพันธบัตรเยอะๆเนี่ยเราจะได้เงินคืนหรือเปล่าถามว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้ธนาคารกลางเนี่ยชะลอการซื้อทองคำเนี่ยก็คือเรื่องของราคา ราคามันอยู่ในระดับสมเหตุสมผลเนี่ยเขาก็ซื้อแต่ถ้าเกิดมันเกินไปอ่ะในจุดที่แต่ละธนาคารกลางคิดว่ามันแพงเกินไปสำหรับเขาเนี่ยเขาก็อาจจะชะลอ
ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวนะครับระหว่างเก็บไว้เนี่ยเราก็จะพบว่าพอเขารู้ว่าเรามีทองคำฝากไว้ตรงนี้ มันจะมีพวกธนาคารแบบระดับยักษ์ๆเลยเนี่ยนะครับมาติดต่อเราเนี่ยขอให้เราเอาทองคำเนี่ยไปให้เขายืมโดยทั่วไปนะฮะ ธนาคารกลางของประเทศต่างๆเนี่ยเวลาตัดสินใจจะลงทุนในทองคำเนี่ยคือต้องการจะเพิ่มสัดส่วนแต่ว่าของพวกนี้มันไม่มีใครรู้นะว่าแบงก์ชาติบางอาจจะมีบางประเทศเนี่ยบู นะบูมากแล้วก็ เข้าไปซื้อขายในลักษณะเก็งกำไร
เอาที่ high เดิมของปีที่แล้ว 37.3.4 คูณด้วย high maximum คูณแล้วไม่ได้เกิน 45,000 บาท อันนี้คือประเมินไว้ในเลเวลที่สงครามณปัจจุบัน แต่ถ้าสงครามลุกลามบานปลายไปจนกระทั่งถึงสงครามโลกครั้งที่ 3 อันนั้นประเมินไม่ได้ละ มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดใน generation เรา
ทองคำเนี่ยมัน hedge against inflation ได้ดีมากทำไมมันถึงดี ทองคำจะขึ้นต่ออีกเยอะจนน่าตกใจการขึ้นทั้งหมดของทองคำเนี่ยนะมันขึ้น common wave มาเป็น major wave major wave มาเป็น grand cycle grand cycle มันมาเป็น super grand cycle อย่างเงี้ย super grand cycle 1 2 3 4 3 4เพื่อเป็น 3 แล้วก็ A B C เป็น 4 แล้วอันนี้กำลังจะขึ้น super grand cycle 5 กลายเป็น 1 ของ cycle ซึ่งใหญ่กว่าของที่ลุงเรียกว่า Centurion Wave ใหญ่กว่า แล้วในหนึ่งนั้นน่ะมันยังต่ออีก 2 3 4 5 อีก แล้วภายในของมันแต่ละ wave ยังประกอบด้วย sub wave เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจบ wave 4เพื่อขึ้น 5 พอ 5 รวมเป็น 1เนี่ยแปลว่าอะไร เราเพิ่งเริ่มต้นนะ